สวัสดีครับ วันนี้มีดอกไม้ดอกจิ้วๆอีกชนิดหนึ่งนะครับ มาให้ชมกันครับ อันนี้ชื่อว่า ดอก พรหมจุฬาภรณ์ครับ เดิมทีเดียวเราเรียกกันว่ากลายจิ๋วนะฮะ แต่ว่ามันเป็นพันไม้ในสกุล พรหมมากกว่าที่จะเป็นพวกกลายนะครับ จากการศึกษา อย่างละเอียดก็พบว่า มันไม่ใช่พวกกลายนะฮะ ก็ ตั้งชื่อเป็น พรหมจุฬาภรณ์นะครับ ตาม พระนามของ สมเด็จเจ้าฟ้าหญิง จุฬาภรณ์ครับ เท่าที่ทราบนะครับ ไม้ชนิดนี้เป็นไม้ เฉพาะถิ่นนะฮะพบเฉพาะในภาคใต้ของประเทศไทยเท่านั้นนะครับ แล้วก็อยู่ในพื้นที่แคบๆนะครับ ก็ เป็นไม้ดอกเล็ก จิ๋วแต่ว่า กลิ่นหอมนั้นหอมแรงครับ หอมคล้ายๆดอกโมกนะครับนะฮะ ครับ ลองมาดู ลักษณะของใบนะครับ นี่ครับคือใบ ของเขาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ใบก็เล็กดอกก็จิ๋ว อันนี้คือดอก ตูมนะฮะที่ คิดว่าจะบานในวันพรุ่งนี้ครับนี่ครับ นี่ครับใบ ของไม้ ในวงกระดังงานะครับ อันนี้เป็นไม้ ในวงกระดังงาครับ ดอกเล็กแต่หอมแรงนะฮะนี่ก็จะเป็น ดอกจิ๋วอีกดอกหนึ่งนะครับนี่ฮะ พวกนี้ มีถิ่นที่อยู่ เฉพาะตัวนะครับ ไม่ได้มีอยู่ทั่วไปนะครับ เท่าที่ทราบตอนนี้เขาเจออยู่เพียงแหล่งเดียวในประเทศไทยครับ ถือว่าเป็นไม้ที่หายากนะครับ ผมได้มาตั้งแต่ปี 2005 ตั้งแต่ปี 2015 นะครับ ก็ 5 ปีกว่าแล้วครับ สูงแค่ฟุตเศษๆเองนะฮะหมายถึงว่าปลูกแล้วนะฮะแต่ว่าต้นใหญ่ผมไม่เคยไปดูว่าต้นมันแค่ไหนนะครับ น่าจะเป็นไม้ขนาดเล็กเหมือนกันนะครับ ส่วนชื่อ วิทยาศาสตร์นะครับ ชื่อวิทยาศาสตร์เดี๋ยวผมเขียนลงในเท็กซ์กันนะครับ อันนี้ให้ดูลักษณะของดอกนะฮะ เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงได้เรียกว่ากลายจิ๋วเพราะว่าดอกมัน ดอกคล้ายดอกกลายนะครับ แล้วก็มีสีขาวอย่างเดียว ก็เลยดูเหมือนกับว่าเป็นพวกกลายนะ จริงๆแล้วมันเป็นพวกพรม นะฮะ โอเคครับ อันนี้ก็ เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ มีเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น ครับ ชื่อว่า พรหมจุฬาภรณ์ครับ